กินด้วยได้ไหม ไม่ได้ ไม่ให้กินจริงอ่ะ ไม่ให้น้องกินหวะ
สวนทุเรียน
ไม่รักน้อง เสียใจกินคนเดียว แต่ขอบอกที่เหลืออันนี้ของน้องนะคะ พี่เอาอันเดียวไปนะคะ
แปดอ่ะ
หรือจะบอกว่าหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม อ้ามสิคะอ้ามสิคะ
ไม่เอานะไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้าไม่เอา
เอ้า
ไม่เอาเขาจะกินเขาจะกินเฉยๆ
บ่ต้อง นี่บ่เห็นนะ บ่เห็นนะ
ไม่เกี่ยว
บ่เห็นนะ
อ้ามสิคะ ถ่ายคลิปค่ะ
อิ่มมากเลยค่ะ
เอาอย่าจับกัดเลย
โอ้ย
พัชราภาเลย
ได้อยู่
ครับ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 
กินเลยกินหมดเลย
อ้าม
เครื่องนี้เขาขอเมื่อยผัวว่าซั่น เนาะ
อ้าว
เครื่องนี้ขอเมื่อยผัวว่าซั่น
เอาใหม่สิคะพูดใหม่สิคะเอาใหม่สิคะ
เครื่องนี้เอายกให้ยกให้
พรุ่งนี้ขอกลับไปให้ผัวที่บ้าน
จะเอาไป
ให้แอนก็ไม่ได้
เอ๊ะทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
ปลาแบบนั้น
ทำหน้าจริงใจหน่อยสิ
ไอ้เจ๊อ้อยืมมีดไปด้วย
ไม่เหมือนเธอนะ
เจ๊อ้อ
ติดอยู่ปลายมีดเอาไปเลย
เจ๊อ้อ
เดี๋ยวจะเอามีดไปด้วย
พี่อ้อฝากมาบอกไม่เหมือนเธอนะ
เอาเลย
เดี๋ยวจะเอามีดไปด้วยจะเอามีดกลับบ้านด้วย
ติดปลายมีด
เอาไปฝากไปก็
ฝากใครนะ
ฝากผัว ของ
อืม
อ้าม อ้าม
โยกไปบ่าวเพื่อน
เป็นไงคะ
มันยังขายบ่ออก
เออออกวันนี้ล่ะเขาจะดูจากท่ากิน เอออย่างนั้นล่ะ
เขากินยังไงอ่ะ
รอบนี้ขายออกค่ะ
เดี๋ยวแสงมาได้ เดี๋ยว
อืม
ก็ยังไง
อย่ากินเปลือกมันด้วยนะคะ
เขาบอกให้กินเมื่อก่อนเขาไปกินอาหารอินเดียมันบอกเข้าปาก
อร่อยไหมคะ
แซ่บบ่อาหารอินเดียน่ะ
มันบอกเข้าปากอะ
หนูให้เป็นสิ่งฝึกไว้อาหารอินเดีย
ที่ไปกินอุดรเธอบอก โอ้
ต้องลองต้องไปลอง
ยังเกาะทางคู่ใบ
อ่ะกินไปแล้ว
แม่นแซ่บเด้อแซ่บเด้อ
เกิดมาไม่เคยกิน
ว่าเป็นยังว่าเนื้อเค้กคนบ่ได้ไอ้
กินเนื้อมันทำยังไงนะคะ ใช้มีดใช่ไหม อ๋อโอเค ใช้มีดเจียนมานะ เดี๋ยวมาดูผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาจะกินเนื้อให้ดูนะคะ
เกิดมาพักมันเลยนะ
ดูผู้หญิงคนนี้กินยังไงคะ คุณผู้หญิงคะ คุณกินยังไง
อ๋อกินแบบนี้แห้ง
เชื่อเลย
อ๋อแห้งใช่ไหมคะ
ค่ะ แห้งค่ะ
ดูเพื่อนเมื่อกี้หน่อย
แบบไหนแซ่บกว่ากันละบาท
อันนี้กินแบบผู้ดีอันนี้กินแบบผู้ร้าย
อันนี้เขาหั่นเอาค่ะ
อันนั้นคนสวยเขากิน
อันนี้นางฟ้า
มันติดอันนี้เรียนนะ
อันนี้นางมา
บอส แพท
เพราะว่า
เทพบอกว่ามันไม่ใช่นางฟ้ามันเป็นนางทาส โอ้ยกูหงายหลังเลยฝนมันบอกว่าสิล่ะได้ไปอ่านแล้วบอก
ใคร อะไร
พี่ออบอกว่ามันเป็นนางฟ้านางฟ้าก็ไม่ใช่แต่มันเป็นนางทาส
อ้ำค่ะ
เนี่ยจะมาเป็นนางทาก
มีคนตอบเด่นบ่
มันทำไมมีสามแก้วอ่ะ อ๋อ มันเหมือนเจลาตินเลยนะนิ่ม
ใช่
เออๆ
มันต้องแข็ง
นิ่มใส่นะ
แช่แข็งมากกว่านี้แค่นั้นไง
ต้องผสมวุ้นเข้าไปนะ มันยังไม่ได้ที่มั้งเนาะ
ไม่เขาทำอ่ะได้แล้วแต่ว่าต้องแช่แข็ง
แช่แข็งสัก 2-3
ให้
เจ๊ต้องรับผิดชอบนะคะตรงนี้ค่ะนี่เจ๊อ้อจะ
แล้วโอ๊ยทำไมต้อง
โลกน้ำบอก
ไม่
ร้องไห้
กินน้ำพอดี
แล้ว
โอ้รสชาติได้อยู่นะแต่ว่า แล้วเนาะ
โอ้ย
ไม่ร้อนแล้วค่ะ
สูงกว่าเพื่อนอยู่เนี่ย
อ๋อโอ้แมน
อย่างนะ
บอกมาดูกับเพื่อนกูเนี่ย
ซีรีส์เกาหลี